บันี้วันที่10เดือนธันวาคมพุทธศักราช2,567เป็นวันที่19ที่ข้าพเจ้านายสุวชัยนาภูมิขอถวายเสียงสวดสารยายพระสูตรพิตาและมงต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมอุชาสังฆอุชาและอาจารยิยอุชาเดหูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสติจดจ่อในอคัคระวัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธอหนึ่งชุมนุมเทวดาสมันตาจาักกะวาราสุอัตตาคันชันตุเทวตาสักทำม,มังนุนิราชักฉะสุนันตุสักข้มุขข้าทังสักขีกามีจกักรุวีคิริสิขะนาเตจันตารีเขวิมานีขีเบลเตจักพามีตะลุวะนัคขะ หะนีขีหะวัตถุมหิขีเตกุมมาจายันตุตีวาชลทละวิสามียักขัคันทัพพระนาคาติทันตาสันติกียังมุนิวะละจะนังสาธโอม,มสุนันตุธรรมัสสวนาการอูอายมพะทันตาธรรมัสสวนาการอูอายมพะทันตาธรรมัาสวนาการอูอายมพะทันตา สองบทสวดนวันน้มสการพระพุธทธเจ้านะโมตสัสสะกพระค่าวตัวอรหัตตูสัมมาสมัามพุทธัสสะนะโมตัสสะกพระค่าวตัวอรหัตตูสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะกพระค่าวตัวอรหัตตูสัมมาสัมพุทธัสสะสามบทสวดไตรสรณคมพุทธังสารนังัจฉามิ ธรรมังสระนังพชามิสังฆังสระนังพชามิตุติยัมปิพุทธังสระนังพชามิตุติยัมปิธัมมังสระนังพชามิตุติยัมปิสังฆังสระนังพชามิตาติยัมปิพุทธังสระนังพชามิตาติยัมปิธัมมัง,งสระนังพชามิตาติยัมปิสังฆังสระนังพชามิสีวสวดสัจจ กิริยาคาฐานัตถิมีสละนัญยังอุทโทมีสลังวะลังเอเตนะสัจจวัชชีนะโสติมีหงุตสัพพทานัตถีมีสละนััญยังธรรมโมมีสละนังวะลังอิตีนะสัจจวัชชีนะโสติมีหงุตสัพพทานัตถิมีสละนัญยังสังโฆมีสละนังวะลังอิตีนะสัจจวัชชีนะโสติมีหงุตสัพพทา